คาปิรีวิว รีวิวมันๆ คัดสรรมาให้อย่างดี หามาเสิร์ฟให้ถึงหน้าจอ จ่ายจริงแน่นอนที่นี่เลยคาปิรีวิว
สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผม ฮัลโหล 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 สวัสดีทุกคนนะครับผม วันนี้มาคาปิรีวิวนะฮะ รีวิวเกมดังนะครับผม แฮมโกย1,000เนี่ย ฮัลโหล สวัสดีทุกคนนะครับผม กับคาปิรีวิวนะครับ ของแท้นะครับ มีไข่เป็ดบนหัวนะฮะ ไข่ดาวกับเป็ดยางนะฮะ มากับเกมดังที่สุดของค่ายพีจีก่อนเลยดีกว่าครับผม กับเกม S-Tech นั่นเองฮะ มาดี <coughs> ก็ อันนี้จะเปิดโอกาสให้หลายๆคนขอมานะผม ลองขอกันมาดูนะฮะ อันไหนก็ได้นะผม เดี๋ยวผมจะเข้าไปอ่านแล้วก็ไปตอบแล้วก็ จะอู้หู สวยครับผม จะเล่นให้ดูนะครับผม จะเป็นคลิปสั้นนะผม จะเอาแค่ ไม่เกินแค่นี้ครับ เอาแบบว่าน้อยๆพอครับ500 1,000เนี่ยเอ้า เข้าง่าย บอกเลยครับที่นี่ครับเข้าง่ายครับ ไงก็กดติดตามกันได้นะผม ถ้ามีใครผ่านมาเห็นคลิปนี้นะผม ผ่านมาคลิปนี้ รบกวนด้วยนะครับผม กดติดตามนะครับ กดไลค์ก็พอครับผม บางคนไม่ต้องแชร์ก็ได้นะฮะ งั้นพอรู้ว่าแชร์ไปเดี๋ยวมันจะแบบว่า มันจะอึดอัดนะ ให้กดไลค์เป็นกำลังใจให้ก็ดีแล้วครับผม สวยนะ สวยนะ นี่ ดีนะ ดีนะ ขออีก2ตัว ไม่มีให้เลย โอ้ แต่ว่า เยอะ 400 ไปแล้ว เยี่ยมครับ เท่าทุนแล้ว 2 เท่าแล้ว โอ้โห นี่แหละ ของแรง ของแรง แรงจัด โอ้โห ตายแล้ว ตายแล้ว พระเจ้ายอด มันจอดมากๆ นะ คอมโบอยู่ 26 26 เยี่ยม โอเค ที่สุดท้ายนะฮะ ที่สุดท้าย เปรี้ยง อ้าว โอเคผม ดีดีดีครับ อย่างนี้ดีนะ อุ๊ยอุ๊ย โอเค ยังสวยอยู่นะผม สำหรับใครกำลังหาที่อยู่นะผม เอาที่ที่ไว้ใจได้นะผม เราจะเอาที่ที่เขาแจกจริงมาให้นะครับ มารีวิวให้ดูนะครับ เพราะเขาจ่ายจริงนะ เข้าง่ายจ่ายแน่นอนหรืออะไรอย่างนี้นะมัน อ้าว นี่ไง ง่ายจริงปะล่ะ ใช่ไหมเดี๋ยวนี้ใครๆก็กลัวว่าจะโกงใช่ไหมครับ พยายามหาที่ ที่ไม่โกง เอาไม่ทุกคนได้แบบ ได้มาลิ้มลองกันนะผม ก็แค่ลองครับผม ชอบไม่ชอบไม่เป็นไรนะผม อุ้ยหนักหนักแน่ๆหนักไหมเอ้ย เออ โหคอมโบครับผม สวย <coughs> สวยสวยสวย ทรงดีอยู่นะ ความงดงามของผมความงดงาม ชมพู คูณเยอะนะครับผม คูณเยอะมาก แต่เหลืออีกแค่3ดอกสุดท้ายนะครับ จะมีมาไหม เหลือ1ดอกสุดท้าย โอเค ดอกสุดท้ายเป็นไง ได้มาอีก10เอาได้สักคูณ40มาแล้วลง ของแพงมา โอเค ได้ไหมครับผม300เฮ้ย โอกาสเป็นของเรา โอกาสเป็นของเรา เอาดี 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 สวย เฮ้ย เฮ้ยพี่ เฮ้ยพี่ 30หมุนแล้วนะ เอาดีครับ เอาดีครับ มาดี เออ ตรงนี้สะใจครับผมสะใจ เออ เอาแล้วมาหยุดแล้ว อยู่นะครับ ไป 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 อุ้ย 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 หืมนิดเดียว หืมมาอยู่ตรงนี้ โอ้โหไม่ต่อปะ4 ลุ้นลุ้นลุ้น คุณเยอะ คุณเยอะ เออ ไปเพื่อน ไปเพื่อน เอ้ย มาไหม ตึงจัด ตึงจัด มาไหม เอ้ย ได้คอมโบเปล่า เอ้ย มีโอกาส โอกาสก็แย่แล้ว แต่ว่า อุ้ย ครับผม ได้ไปเต็มๆนะผม 3,000 นะ สวยเลย เลิกเลยครับ เอ้า <coughs> เอ้ย บ้าไปแล้ว มา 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 โอ้ยพี่เข้าง่ายมาก เข้าง่ายเกิน ยังไงอะ มาไหมโอ้ยยังดีเยอะครับผม ได้คิดว่าบอกเข้าง่ายอุ้ยเต็มหน้า เต็มหน้าดูว่าเข้าง่ายอย่างนี้จะไม่ได้อะไรนะเออได้10มาเออได้เคมาด้วย เออนี่แหละ โอ้ย เอาเว้ยเอาเว้ยวันนี้เอาเว้ย ไป อย่าไปย่อท้อ เออ ขโมยหน่อยนึงเออนิดนึงจริง เก็บดีสุดท้าย วืบเรียบร้อยครับผม ได้ฟรีมาอีกนะฮะ โคตรจะดีนะ โคตรจะจบนะผม เยอะอยู่ครับผม โอเคครับผมเราวันนี้ไปดีกว่านะครับผมโอเคเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ